โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งโอเค biker แต่งตัว จุดแรกที่บริจาคน้ำครับให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งเดี๋ยวจากนี้ไปก็ต่อไปก็เป็นโรงพยาบาลกุมภวาปีใช่ไหมครับ จุดที่สองที่จะออกเดินทางจากนี้ไปก็โรงพยาบาลกุมภวาปีนะครับก็จะไปบริจาคน้ำให้อีกจำนวน100ชุด100แพ็คนะครับ biker แต่งตัว go to กุมภวาปี Go.
คอย แบ่งปัน ด้วยรักและความเข้าใจ จะเป็น แรงใจ ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน จิตอาสา ทำความดีช่วยคนเป็นสุขใจ
ทุ่มเทช่วยเหลือสุดแรงแข่งขัน จุดมุ่งหมายเดียวกันช่วยคนกลับขึ้นยืน ในเวลา อันแสนสับสน พวกเขาช่วยเหลือผู้คนเดือดร้อนให้ผ่านพ้น ขอนับถือน้ำใจของเขาทุกคน
ขอขยับรถให้แป๊บนึง โรงพยาบาล โนนสะอาด จุดที่3นะครับมอบน้ำให้กับโรงพยาบาลโนนสะอาด
ตาดีแล้วพี่หลุ
พี่ตำรวจครับเข้าไปยืนเลยครับพี่ตำรวจไม่คุณลุงไปเลยครับคุณลุงเดินไปเลยคุณลุงเดินไป เออ คุณยืนมาฝั่งนี้ทางนั้นมันล้นทางนั้นมันล้น น้ำ โอเค หมอน้ำ นับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เดี๋ยวนะครับ ผมฝากถ่ายหน่อย
เพราะน้ำแต่ละวันมันแดดครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ